อ้อล้อนั้นนะพวกมึง
ต้องรันไปก่อน
แล้วก็มันจะจบด้วยคำว่ากูอยากแดกตีนแทนนมตาหมีนะไอ้สัตว์กูว่าเข้าเลยใช่ป่ะ
อ๋อต้องพี่แหลมบวกก่อนกูจัดก่อนเลยเมื่อกี้ อยากฟันจัด
เล้าหรือนะจ๊ะพวกมึงเนี่ยอยากแดกตีนแทนนมตาหมีมากนะใช่ป่ะไอ้สัตว์ฮะ
ต่อก็ดีแล้วพี่เดียวกูว่าตายเลยไอ้เหี้ย
โอ้มันต่อเนื่องจากเมื่อกี้ สมัยไรล่ะไอ้เหี้ยปืนกูอะเบอร์9ไอ้สัตว์ ยิงมึงทะลุถึงดาวอังคารเลยเว้ย
งั้นมึงก็ยิงเลย
พระเอกสัสๆเลยนะมึงอะ ข้างหลัง มีโบ ข้างหน้า มีมีด โอเคสงสัยวันนี้กูไม่ใช่วันของกูอ่ะ
กลับบ้านดิแก้วไอ้เหี้ยเสียเวลาพวกกู
เหี้ยยาก ดอกเพื่อนกู เก่งนักเหรอไอ้สัส เก่งนักเหรอเก่งนักเหรอ
ลงไง ลงไงวะบ้า ลงไง สิ่งที่มึงทำมันดีมากเหรอวะไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์บ้ามึงตอบกูดิ
มึงจะท้ากูนะ
ยิง
มึงจะท้ากูนะยา
ยิง
กูขอมึงให้มึงหยุดได้ไหม มึงกับกูจบกันไอ้สัตว์
ได้ดิวะ ก่อนนี้มันก็เหี้ยกับกูอยู่แล้วดิ
สู้มีผมคนเดียวใช่ไหมที่รู้สึกว่าเราปิดกล้อง